สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่คำทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยากฟังตัวต้นคลิปนะคะ บางท่านอาจจะฟังเป็นประจำจนรู้สึกว่าโอ้ไม่อยากฟังแล้ว สามารถ skip ข้ามไปฟังคำทำนายได้ในนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะแต่สำหรับท่านใดที่อยากฟังให้ฟังต่อได้เลยนะคะ กิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะนำหัวข้อต่างๆที่ popular หรือว่าเป็นหัวข้อยอดฮิตในช่องของกิ่งฟ้านะคะ ที่มาจาก Pick a Card Pick a Stone ต่างๆเนี่ยนำมาใส่เป็น 12 ราศีแล้วก็เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้รู้สึกว่าจะมีหลาย season แล้วนะคะทำมาหลาย episode มากแล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นอันที่ 4 แล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากจะดูอันเดิมๆเป็น timeless แบบนี้นะคะ สามารถคลิกไปดู playlist ด้านล่างที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปวันนี้เนี่ยกิ่งฟ้าอาจจะมีเสียงแปลงๆเสียงแปลกๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากกิ่งฟ้ายังไม่หายจากอาการป่วยไข้นะคะ เนื่องจากมีอาการไข้หวัดลงคอ แล้วก็อาจจะเกิดจากพวกฝุ่น PM ต่างๆนะคะ แพ้แบบรุนแรงมากเลยทำให้ป่วยร่วมอาทิตย์แล้วนะคะ กิ่งฟ้าก็เลยอาจจะมีเสียงแหบเสียงแห้งมีไอคอกแคกบ้างนะคะ ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ แต่ใกล้หายแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปเรียกว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือ timeless นะคะ แต่ถึงอย่างไรก็จะเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นทุกท่านต้องดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้า สิ่งเหล่านี้เป็นแค่guideline แนวทางแต่เพียงเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่รู้สึกว่า speed ความเร็วของกิ่งฟ้าเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกว่าอยากปรับเปลี่ยนนะคะ ใน YouTube จะมีปุ่มเขาเรียกว่า playback speed นะคะ หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถที่จะปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็ได้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเป็นแบบ normal speed แบบนี้ก็คือ speed แบบปกติไม่ต้องปรับใดๆนะคะ แต่รู้สึกว่าอยากฟังเร็วขึ้นปรับ speed ขึ้นไปเลย แต่ถ้าอยากฟังช้าลงให้กดลงมาได้นะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มีดราม่าแน่นอน เพราะว่า <laughs> มันมีปุ่มปรับความเร็วความช้าใน YouTube นะคะ ฉะนั้นถ้าใครยังไม่ทราบไปกดดูได้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ ไปเริ่มในการรับฟังคำทำนายของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเงินรักสุขภาพต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยค่ะ Reflection Acceptance Spiritual practice King of Wands Four of Wands ขออภัยค่ะ Four of Swords Page of Pentacles The Sun Queen of Cups The Death Ace of Pentacles Knight of Swords Nine of Wands King of Swords ขอโทษทีนะคะเมื่อกี้มีสายเข้านิดนึงค่ะก็เลยอาจจะมีคลิปตัดไปนิดนึงนะคะโอเคค่ะโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะชาวราศีธนูนะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะมีเรื่องคิดเยอะคิดมากคือกิ่งฟ้ามองในแง่ดีนะคะคือเป็นการคิดมากในทางที่ดีค่ะบางท่านอาจจะมีเรื่องที่จะต้องจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาก็ได้หรือมรดกตกทอดหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาค่อนข้างเยอะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องใช้สติและปัญญาเยอะมากเป็นพิเศษบางคนอาจจะบอกว่าต้องท่องจำต้องอ่านหนังสือต้องเรียนต้องสอบหรือว่าจะต้องแบบว่าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการงานเยอะกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยแบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องมุมมองในเรื่องความคิดที่ช่วงนี้ต้องใช้เยอะนะคะแต่มันก็จะมีคำเตือนว่าคุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้นคุณจะมีเซนส์ค่อนข้างไวในช่วงนี้ฉะนั้นอย่าพยายามคิดอะไรที่เป็นแง่ลบหรือแง่ไม่ดีแต่กิ่งฟ้าเข้าใจแหละมองบนหลักความเป็นจริงแหละคนเราจะให้แบบ happy ตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้แต่พยายามอย่าเขาเรียกว่าพยายามละกันอย่าพยายามไปดึงอะไรที่เป็นด้านที่มันไม่ดีหรือด้านลบออกมาพยายามมองอะไรที่มันเป็นแง่ดีหรือว่าสิ่งไม่ว่าสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมันคือบททดสอบและบทเรียนให้กับเราฉะนั้นเราบอกว่าช่วงนี้ถ้าเครียดหาเวลาไปพักผ่อนบ้างงานมันอาจจะเครียดหรือว่าเราอาจจะมีความ perfectionist อยากให้ทุกอย่างออกมาดีมันอาจจะเครียดหรือกังวลได้ฉะนั้นไม่เป็นไรนะคะแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่บางคนอาจจะบอกเคร่งเครียดในการทำโปรเจกต์อยากให้ประสบความสำเร็จอยากให้บรรลุเป้าหมายหรือทำตามที่แบบ คนที่เขาบอกเหมือนสั่งเรามาเหมือนอยากทำให้มันสมความปรารถนาอยากทำให้มันได้ดีนะคะแต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าคุณทำได้ดีแน่นอนและคุณจะเป็นที่ยอมรับในช่วงนี้ถ้าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าแบบไม่มีคนเห็นคุณค่าในการทำงานของเราไม่เห็นความสามารถไม่เห็นศักยภาพของเราเลยช่วงนี้คนจะเห็นศักยภาพและก็เห็นคุณค่าในตัวความสามารถของเราแล้วก็รวมถึงเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะช่วงระยะเวลานี้เนี่ย คุณเองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำหรือว่าคุณอาจจะมี connection หรือมีคนอาจจะอยากรู้จักกับเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นใครที่ทำพวกข้าราชการทำอะไรที่เกี่ยวโยงกับพวกต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นจะดีกว่าปกติมากๆเลยนะคะช่วงนี้ดวงของคุณค่อนข้างรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โอ้ The Sun ขึ้นมานะคะแต่เนี่ยคือมันจะเป็นแค่เรื่องอารมณ์ที่บางทีมันขมุกขมัวหรือขุ่นมัวในจิตใจเพราะว่าบางทีบางครั้งบางท่านอาจจะแบบเพิ่งผ่านความผิดหวังความเสียใจหรือว่าผ่านงานสีขาวดำมาแต่นี่ไม่ใช่ทุกคนนะคะพลังงานแค่ขึ้นมากิ่งฟ้าเลยต้องพูดนะคะแต่กิ่งฟ้าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ กอดบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะว่าขอให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าคนเรามันเจอทั้งดีไม่ดีปะปนในมนุษย์เรากิ่งฟ้ายังเจอเลยแต่สุดท้ายมันจะผ่านพ้นไปแล้วก็จะบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีความเจริญรุ่งโรจน์มากยิ่งขึ้นนะคะมันเหมือนกับว่าอะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามามีเรื่องอำนาจบารมีมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมากๆเลยนะคะมีความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นถ้าอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาสื่อออนไลน์จะค่อนข้างดีหรือการซื้อมาขายไปเรื่องเงินเรื่องทองช่วงนี้คุณจะเด่นกว่าปกติมากๆเลยนะคะแล้วก็มีคือต้องบอกแบบนี้ว่าคุณจะบุกลุยอะไรก็ตามแต่จะประสบผลสำเร็จคือจะได้ดีแต่คือมันมีคำเตือนว่าช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์เป็นหลักอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาอย่าใช้อารมณ์ในการที่จะกระทำมันลงไปใช้หลักความเป็นจริงเหตุผลแล้วก็ต้องคิดไม่ได้บอกให้คิดมากนะคิดเยอะๆก่อนที่จะทำอะไรนะคะมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มนะคะว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรช่วงนี้อย่าพยายามที่จะสร้างหนี้เพิ่มคือหมายถึงว่าอย่าเพิ่งผ่อนนู่นผ่อนนี่เพิ่มพักไว้ก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เงินของคุณมันจะโฟลว์ขึ้นกว่าเดิมแหละแต่ให้ไปชดใช้หนี้สินอันเดิมก่อนให้หมดก่อนนะคะแล้วก็อาจจะเก็บเงินเอาไว้ช่วงนี้ก่อนถ้าจะลงทุนอะไรในช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะคะคือรอเวลาไปแป๊บนึงก่อนแล้วเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยลงทุนแล้วไพ่ขึ้นคนน่ากลัวกับผีจะเป็นในกรณีที่ว่า ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะว่าอย่าไว้ใจคนมากอย่าไปกดลิงก์แปลกปลอมอย่าให้พี่มิตรเนี่ยพี่มิจฉาชีพเนี่ยมาหลอกลวงเราได้อย่ารับสายสุ่ม4สุ่ม5คือรับได้แต่ต้องดูนิดนึงไปโหลดมันจะเป็นแอปกิ่งฟ้าจะโหลดแอป Who's Call มาตลอดอะค่ะว่าจะรู้ได้ว่าคนนี้ส่งของหรือว่าอันนี้มันเป็นมิจฉาชีพส่วนมากแล้วคือมันจะแบบป้องกันได้ดีมากๆหรือว่าได้เรารับรู้ก่อนที่เราจะรับโทรศัพท์อะค่ะฉะนั้นเรามาระวังนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าไว้ใจคน 100% แล้วก็อย่าร่วมลงทุนกับใครโดยที่ไม่มีสัญญาและอักษรถูกต้องตามกฎหมายแต่กิ่งฟ้าจะบอกว่าให้ slow down ในเรื่องการลงทุนก่อนในช่วงนี้แล้วก็รวมถึง คือใจดีกับคนได้แต่ต้องใจดีโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราค่ะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ให้มากนะคะแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยไพ่ขึ้นว่าคุณไพ่ขึ้นเตือนหลายรอบในเรื่องอารมณ์กิ่งฟ้าไม่อยากพูดซ้ำนะแต่ไพ่ขึ้นของขึ้นมันเป็นแบบเรื่องอารมณ์มันปี๊ดแตกได้ง่ายจริงๆเขาก็เลยขึ้นเตือนหลายรอบว่านั่งสมาธิบ้าง <laughs> หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เกิดแบบใจเย็นลงบางคนวาดรูปวาดเขียนบางคนอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติบำบัดมันจะช่วยได้เยอะมากๆจริงๆนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นคำว่าถ้าสมมติเราใช้อารมณ์เป็นหลักไพ่ขึ้นวินาศสันตโลเลยเห็นไหมมันจะเกิดปัญหาตามมาได้จากที่พลังงานของคุณขึ้นในทิศทางที่ดีมันจบสิ้นได้เลยนะคะจากการที่เราแบบไปแต่ถ้ามองในแง่ที่ดีถ้าสมมติเราต้องการความยุติธรรมเราจะได้ความยุติธรรมแต่ต้องใช้หลักเหตุผลในการจัดการหรือว่าหลักกฎหมายในการจัดการและเราจะชนะอย่างใสๆสะอาดสะอาดเลยนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นทำนองคลองธรรมถ้ามองในแง่ของ ในเรื่องแบบว่า ในเรื่องการ มีแฟนหรืออะไรเงี้ยพวกนี้คือจะบอกว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการไปพบปะผู้ใหญ่ ไปเจอผู้ใหญ่เจอเพื่อนอะไรเงี้ยพาแฟนของเราหรือว่าพาคู่รักหรือว่าแฟนของเราพาเราไปเจอพ่อแม่มากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะตกลงในอนาคตเพื่อจะแต่งงานมั่นหมายเดี๋ยวเรามาดูคนโสดสนิทก่อนละกันแต่นี่คือทำนายคนมีคู่ไว้ล่วงหน้าเลยนะสำหรับคนโสดสนิทช่วงนี้ไพ่ค่อนข้างจะไปเกี่ยวกับเรื่องพวก เกี่ยวกับเรื่องพวกงานพวกเงินมากกว่าจะไม่ค่อยได้พูดถึงในเรื่องของความรักเท่าที่ควรแต่กิ่งไม่ต้องเสียใจไปช่วงนี้เป็นพักในเรื่องความรักไปเอางานเอาเงินก่อนพอเรางานเงินดีเดี๋ยวหลายๆอย่างมันตามเข้ามาเองหรือถ้าจะมีคนเข้ามาต้องเป็นคนแดนไกลอาจจะเข้ามาได้นะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะแปลว่าคนที่จะเข้ามาเราเองอาจจะยังไม่มั่นใจในคนคนนี้แต่ถามว่าถ้าไม่เป็นคนนี้จะเป็นคนอื่นมีเข้ามาไหมไพ่ขึ้นว่าจะมีค่ะแต่ถ้าใครเป็นกลุ่ม LGBTQ จริงๆกิ่งฟ้าบอกเสมอไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือกลุ่ม LGBTQ ดูคลิปของกิ่งฟ้าได้หมดแต่แค่ว่าไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้กลุ่ม LGBTQ มีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักแต่ไม่ใช่ว่าชายหญิงไม่ดีนะแต่ชายหญิงเนี่ยต้องมาในรูปแบบคำว่าปรึกษากันไปปรึกษากันมา ค่อยๆคุยกันไปค่อยๆคุยกันมาเริ่มจากความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นได้เป็นแฟนกันในอนาคตแน่นอนค่ะอ่ะคนที่มีคู่จริงๆกิ่งฟ้าได้บอกไปแล้วเนาะว่ามันอาจจะแปลว่าช่วงนี้มีโอกาสที่บางคนถ้าคิดจะแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสสูงมากๆที่จะไปได้เจอพ่อแม่เจอแบบหรือบางคนเจออยู่แล้วเนี่ยอาจจะแปลว่ามีการตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือบางคนอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอาจจะแปลว่า คุณทั้งสองคนช่วยกันทำมาหากินรักของคุณค่อนข้างมั่นคงมากๆหรือว่า ถ้าสมมตินะเปรียบเปรยลำบากก็ลำบากด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันคือคุณจะเข้าใจสัจธรรมชีวิตของความรักมากยิ่งขึ้นหรือเข้าใจในมุมมองของความรักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรสำหรับชาวราศีธนูช่วงนี้อย่าทำอะไรที่เป็น dark สีเทาอย่างเช่นการพนันหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นมันจะทำให้เงินร้อนไม่พอผิดศีลธรรมอย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายอ่ะแค่นั้นเองนะคะอย่าหลบหลีกอะไรที่ผิดกฎหมายกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณรู้อะไรดีไม่ดีแหละจะทำหรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องนึง <laughs> นะคะเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเรามาระวังนะคะว่าอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมจะเข้าหาตัวไม่ว่าเป็นสิ่งข้อไหนก็ตามแต่นะคะแล้วก็ เช่นเดียวกันนะคะว่า ถ้าสมมติช่วงนี้คุณทำงานร่วมกับใครคุณอาจจะไม่ได้ชอบทุกคนในการที่คุณทำงานร่วมกับเขาบางสิ่งบางอย่างปิดหูปิดตาบ้างบางสิ่งบางอย่างละทิ้งหรือปล่อยวางในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะกิ่งฟ้าบอกว่าเฮ้ยบอกให้ปล่อยวางแต่ฉันว่ามันยากมากปล่อยงานปล่อยวางนี่พูดง่ายทำยากใช่ค่ะแต่ถ้าเราไม่เริ่มในการปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราจะไม่มีความสุขเราจะทุกข์มากกว่าสุขนั่นเองนะคะฉะนั้นบางสิ่งอย่างปิดหูปิดตาได้ปิดหูปิดตาค่าทาสบริวารช่วงนี้บริวารหรือว่าลูกน้องจะค่อนข้างดีกว่าปกติหรือบางท่านอาจจะมีการตามหาทีมหาทีมเวิร์กช่วงนี้จะมีทีมเวิร์กเข้ามาอ่อนน้อมถ่อมตนถ้าเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้ใหญ่รู้จักกาลเทศะรู้จักการพูดการคุย จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณดีมากๆ ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้ใหญ่แล้วเขาจะช่วยเหลือเราดีมากๆ แล้วก็เป็นที่เมตตามากแล้วไพ่ขึ้นอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปเมตตามหานิยม ช่วงนี้คุณจะมีคนรักคนเมตตาเมตตาหานิยม คือถ้าสังเกตผู้หญิงคนนี้เหมือนประหนึ่งลงหน้าทองกันเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นคุณจะมีเสน่ห์มากกว่าปกติในช่วงนี้นะคะ ซึ่งการที่เรามีเสน่ห์ทำอะไรก็ราบรื่น ไปที่ไหนคนก็รักคนก็เอ็นดู มันจะไม่ใช่เรื่องดีได้ยังไงมันเป็นเรื่องดี แล้วไพ่ขึ้นอิ่มหมีพีมันนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ในเรื่องโภคทรัพย์เรื่องการกินเนี่ยเห็นไหมค่อนข้างโคกับไพ่ acceptance กับ the sun แล้วก็นี่ก็อิ่มหมีพีมัน คือจะเป็นในเรื่องแบบความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการกินอุดมสมบูรณ์ในการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะ กิ่งฟ้าจะเป็นห่วงอย่างเดียวคือเรื่องอารมณ์สำหรับราศีธนูนอกนั้นเอาตรงๆนะ ไม่ค่อยเป็นห่วง คุณเอาตัวรอดได้เก่ง และคุณก็สามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้อย่างกล้าหาญชาญชัยตามพลังงานไพ่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบสรุป3ใบนี้เป็นไพ่สำรับใหม่นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นพระอุปคุปนะคะ ขออภัยที่ออกเสียงผิดนะคะ ออกเสียงยากมาก กิ่งฟ้าชอบลิ้นพันพระอุปคุปนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นพระอังคาร แล้วก็ไพ่ขึ้นพระแม่ลักษมี ว้าว ไพ่ขึ้นอุดมสมบูรณ์จริงๆ เห็นไหมคุณดูพระแม่ลักษมีใบสรุปของคุณดิ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยคุณเห็นปะเงินทองเป็นปึกเป็นปึ้งมาจากไหนคะ ความสามารถการลงมือทำมาหากิน มาจากครอบครัวฐานรากครอบครัวหรือมรดกตกทอดหรือมาจากการที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวครอบครัวด้วยตัวของตัวเราเอง แล้วไพ่ก็ขึ้นคำว่าถ้าใครทำเพื่อสวนและนาเกษตรกรรมดีมากๆ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องออร์แกนิก อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของกินบริโภคดีมากๆ เนี่ยไพ่ขึ้นอุดมสมบูรณ์มากๆ ไพ่อุตคุปขึ้นมาคือมันเป็นเหมือนการขจัดพลังงานที่มันไม่ดี อะไรที่เป็นศัตรูออกมา อะไรที่มันเป็นด้านลบ มันจะมีเหตุออกไป มันอาจจะเข้ามาหาคุณนิดนึง เป็นหนึ่งว่าไม่มีมารในใจเหมือนพลังงานในเรื่องอารมณ์โกรธในเรื่องอารมณ์เหวี่ยงของคุณมันอาจจะมีอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้น คุณจะได้รับบทเรียนหรือบททดสอบจากตรงนี้ เดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นการขจัดสิ่งที่มันไม่ดีแล้วขึ้นเป็นพระจันทร์ขึ้นมาเหมือนไพ่เดอะซันนั่นแหละค่ะอำนาจบารมีคุณจะอยู่แบบ คุณจะมีอำนาจบารมีมีอะไรบางอย่างที่มาฉุดให้คุณขึ้นจากขุมที่มันไม่ดีอ่ะคุณเข้าใจป่ะ จากสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะมันจะมีอะไรบางอย่างฉุดขึ้นให้กับตัวคุณ พระอังคารต้องบุกต้องลุยถึงจะได้รับชัยชนะ คุณอยากจะได้สิ่งต่างๆแบบอยากได้เงินได้ทองนะคะ คุณต้องลงมือทำตั้งใจบุกลุย แล้วคุณจะได้เงินมากกว่า1ช่องทาง บางคนอาจจะมีอาชีพหลักอาชีพเสริม บางคนมีหลากหลายอาชีพ อุดมสมบูรณ์แน่นอน ถ้าไพ่พระพิฆเนศที่ขึ้นมาแต่ต้น คุณสังเกตไหมพระพิฆเนศขึ้นขนมลาดู อันนี้ก็ถือกล้วยถือทุกอย่างถืออะไรที่เป็นอุดมสมบูรณ์แล้วพุงป่องเลยอุดมสมบูรณ์มากไม่รู้จะพูดยังไงเห็นไหมแต่คุณต้องบุกต้องลุย คุณอาจจะต้องจัดการหลาย ๆ ปัญหา แล้วถ้าใครทำอาชีพที่แบบเป็นอาจจะเป็นอาชีพที่ต้องบุกต้องลุย เป็นทหารตำรวจเป็นต้นและอื่น ๆ นักดับเพลิงก็ได้ หรือเป็นอาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนอื่น ต้องดูแล take care คนอื่น ช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะคะ กิ่งฟ้าขอฝากไพ่อันอุดมสมบูรณ์ อันนี้สำหรับชาวราศีธนูจบท้ายเลยทีเดียวนะคะโอ้ไพ่ขึ้นดีมาก เลิศเวอร์ ดีมากแม่ ดีฉ่ำต้องพูดคำนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับชาวราศีธนูขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนในช่องของกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ